สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ จัดของพี่น้องให้
บน
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อของในร้านเนาะ จัดให้สาวเอื้อยไปส่ง มีหยังแหน่เนาะ คือสิหลายเติบอยู่พี่น้อง พี่น้องจ้าผักอุ่นนูนนี่นะพี่น้องโอ้ย ลูกชิ้นเต็มตู้เลย
รี
ของเต็มตู้ป้าลุง อ๋อโตโน่ <coughs>
ติดเป็ดเบิด
เออเบิด เอา ก็เอายังแทนที่น้องไก่นั่นก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งโตโน่ หันไปตีสิ่งเด้อกบมันนี่ เดี๋ยวเราสิผิดพลาดคือเก่าอีก อีร้อยไปส่องเบิ่งน้องดู น้อยคือบ่กินมันเบิดตีนไก่นะ สาวเอื้อยจัดส่งเนาะ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะ ใช่โน่ ติดเบิ่งดู ผู้ติดเบิ่งมันน่าจะขีด จะขีดอันนี้ ห้าหกเจ็ดแปด แปดขีดกับแปดสิบบาท ไปถอกเมียนใส่ในถัง บ่กินบ่ใส่ได้สิเมียนใส่ผ้าขาวอัน เนี่ยนะกบบ่ซินนะ <coughs> ยอมเราบ่าวซินนะ บ่าวซินใส่กบนะยอมใส่น้ำกันให้แล้ว เหรอน้อง ของข่อยสิเมียนใส่ห่อขาวอันนี้นะ แปดสิบบาทเดียวสิจ่าย อืมของไอ้โหน่คือ ตัวดำแหละใช่ปะ ส่องดู ขนมสองแก๊สอืมสองปิด ขอบคุณ หลายๆเด้อที่อุดหนุนเนาะผู้ใหญ่ใจดี อืม คนโหลดไปเยอะ อืมก็ผสมกันให้ แก๊สหนึ่งเมียนให้ เฮือนลุม ได้ครบแล้วนั่นน่ะ
ยังเดือ
<coughs> ขนมปิดพอใกล้สิฮอดอันบุญห่อข้าวเนาะ เพิ่นสั่ง จั่งใดก็บ่รู้ไป เราสั่งไปใส่บาตรบ่ใส่บาตรแหน่กินนำหั้นแหละเนาะ หนึ่งสองสองอย่างแล้ว เด็กน้อยปะทิวขับรถจะเป็นก่อน ทิว ทิว ขับซาเล้งมาดู ขับซาเล้งมา มึงลงบินแล้วก็ส่งให้อาเทนมึง
ลงปิดตา
บ่ต้องถามขับมาให้รถ รถซาเล้ง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องนั่นบ่
อ้าวปลากระป๋อง
อ่าก็ลืมเบิ่ง
โอนนมจืดชา
โอนติน ใช้มึงเอาขบแล้วนี่นะ
ปีกเป็ดบ่มีเด้อค่ะคุณแม่ขออภัย
อืม แมงเทนบอกเรา แมงเทนบอกเราแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่เนาะ <coughs> นมจืด สามลัง
แย่รถเสด็จเลยนะครับ
มึงใส่รถยังมาซะ
อ่ะ
มึงขับรถยังมาซะ
แย่รถเนาะ
สาม มาม่าก็สามนมจืดสาม รอลุ้นเนาะถ้าเบิ่งอยู่ช่องสาวเอื้อยเด้อ ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีเนาะ
ห้องยังใหญ่บน
เออ เอาตีนไก่เข้าไว้ตู้ขึ้นเนี่ย
อ่าพูดดูพูดถึงว่าใหญ่
รอลุ้นรอส้มจ้าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้มื้อนี้ เฮาก็สิบ่ประสงค์ออกนามอีก เบิดบ่เอื้อย
เอาลูกซีนลงก่อนแล้วว่าสาว
เออเอาลงเออยายเอาลงอะไรนะ
เอาไก่ใส่เพิ่ง
เฮ้อ ไก่ไก่นะเมียน
นี่ใส่
เออในมือมึงนี่
อันนี้
เออ ถุงใหญ่นี่เอาเขา เอาลงให้มันเบิดเด้อบ่บ่เอาเขาแต่ถุงใหญ่แล้วก็ปลาเมียน
นี่ครับ
ปลาเมียนเบิดเอาเขาแต่ถุงใหญ่นี่เออ กับอันนี้ก็ซ้ำสองอันนี่ก็ให้มันเบิด เออแต่ก็ซ้ำตัวนี้
ลูกซี่นะเขาเมื่อ
อืมในหานะเอาเขาเบิด เบิดปลากระป๋องนี่เอ้ย บอกอามึงดู ปลากระป๋องได้แพ็คเดียว ถ้าเราอยากได้ยังเพิ่ม เอาเขาให้มันเบิดเด้อ
ลูกซี่ก็เอาเขาว่าสาวในช่วงตัวนี้
ตัวไหน เออเอาเขาเบิดนะนะเดือเม็ดแต่ก็ซ้ำตัวนี้ มาพี่น้อง รอรุ่นจ้าผู้โชคดีนั่นก็คือ ถ่ายเบิ่งส่องอีเอื้อยดอก เออถ่ายเบิ่งส่องอีเอื้อยโลด <laughs> เดี๋ยววันเสาร์เอื้อยสิเป็นคนไปส่งเนาะ ป้ามันสิเบิดอยู่บ่อ้วน งัดขึ้น คอย ยังเคลียร์กันอยู่ แต่กระป๋องเบิด
เจ้าเดียวกันปะ
เออ เจ้าเดียวที่ในบิน ที่บินอามึงส่งไปนะ ว่าที่ส่งผิดคิวเนาะพี่น้อง เอาลงมันเจ็บๆได้ บัดอัดนะยันพระน่ะแตก มีมาม่าแล้วก็ ปลาป๋องเนาะ แต่สิเป็นอาหารสด อาหารสดทั้ง สดคักเด้
เย็นมือ
อันนั้นสิเป็น มาม่าปลาป๋อง แล้วก็ โอนตินนม แต่ก็มี ขนมขนม ขนมขนม เนาะ โอ้ ออกงานดูเด้ออีเล็งเฮานี่ก็มันๆ ส่งของทุกมื้อโลด ขนมปิด ตาแซ่บอยู่ขนมปิดนี่เนาะ เอามาขึ้นรถนะซะเอื้อยอย่าเอื้อยมึง มาม่าก็สามรส
มามาทำแก๊สปันกันเด้อคนละแก๊สเด้อ
<laughs> กลับไปปั่นกับข้าเจ้ารถ
มาเก็บใหญ่เอื้อยแล้ว
อย่าเอื้อยไปได้
เอาผมไปสั่ง
ลูกช้า ตลาดขึ้นมาแต่เช้าทำไม บ่ได้อ่านยังดอกจ้า มาเฮาก็ยังหลายแก๊สอยู่พี่น้องผู้ใหญ่ใจะดีอยากซื้อเนาะ ไข่คือ
ทำไมพวกคุณรังแกฉันแบบนี้
มีครบมีหลายอย่างอยู่
ผมสุดนี่ได้ครับ
ของสดก็ไปคือกัน
มันบริสุทธิ์แหละตอนนี้
ตัวใด
มันอยู่ในตู้
มันก็สดเลย บ่ได้เอาหยังดอก โดย เขาสิเข้าปากช่องอยู่ <laughs> ราคาอีกแล้ว มันบ่จื่อราคาอีก
ใส่ไปเพื่อถึงกับชาหรือบ่
เออบ่ได้ก็ให้ซะเอื้อยเอามา
เนี่ยเอื้อยมาเด้อชา ใส่หนึ่งแถมซื้อซื้อเนี่ยแถมมาซา
หัว กูก็อยากซื้อคือกันได้ทิวเอ้ย ฮะ
ซื้อเนี่ยแถม
เออกระต่ายไก่สาม น่องสองน่องได้สอง มาม่าสามนมสาม โอวัลตินสอง
กลางว่าซื้อ
เต็มซาเล้งพี่น้องจ๋าเนาะ ดูสิ โห เต็มซาเล้งเตรียมส่งแล้วไปละพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเบิ่งฝากชม จุ๊บจุ๊บ